สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์
Okay.
พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะโปรแกรมนะค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้นะจ๊ะตี 3ตรงนะพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านดวลกับฐานอากาศขารักอย่างเชลซีนั่นเองนะจ๊ะโดยสเปอร์เนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 จาก 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครแล้วก็ฟอร์มดีมากๆส่วนเชลซีของลุงพอชเนี่ยนะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็ฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาเหมือนกันในระยะหลังนะจ๊ะ Head to Head เชลซีเหนือกว่าชนะ 3 เสมอ 1 แพ้สเปอร์ไป 1 จากคณะหลังสุดที่เจอกันนะเอ้าตัวผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามหน่อยก็แล้วกันนะวันนี้สเปอร์
Okay.
ประตูเป็นกูเยโมวิชาริโอนั่นเองนะแนวรับมีเปโดปอโรคริสเตียนโรเมโรมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแล้วก็เดสตินีอูโดกี้ตรงกลางนี่แข็งปึกเลยปาปซา อิมบิซูมาแล้วก็เจมส์แมดิสันนั่นเองข้างบนริชาร์ลิซอน
Okay.
R9 นะจ๊ะเดยันคูรูเชฟสกี้แล้วก็ซนเดอะโอปป้าฮงมินนั่นเองนะอ่ะส่วนเชลซีนะประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแนวรับมีอักเซลดีซาซี่เตโกซิลวาบาดุน39รีไวโควิลแล้วก็มาร์คคูกูเรยานะจ๊ะตรงกลางนะมอยเซสไกเซโดคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็เอนโซเดอะแชมป์โลกเฟร์นันเดสนะจ๊ะข้างบนเป็นโคพาลเมอร์นะราฮิมหนูริงสเตอร์ลิงแล้วก็นิโคลัสเอ้าแจ็คสันนั่นเองนะจ๊ะ
Okay. Okay.
คู่นี้สเปอร์บังคับชนะกี่ประตูก็ได้พวกแกโอเคฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าเสมอ ไม้โอเค 50% ตัวชาไปซี่อีกหนึ่งซึ่งจะทำที่แล้วบอลตรงนี้เจอกันเนี่ยสเปอร์เหมือนจะดีกว่าก็จริงแต่ยังเชื่อว่าเชลซีของลุงพอชเริ่มจะอาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเจอกันวันนี้โอกาสเสมอหรือแบ่งแต้มมีสูงมากเจ๊ดำมองว่าสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยจะออกแบบ 0-0 1-1 อะไรแบบนี้ด้วยเลยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฐานอากาศขาดรักเชลซี
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมันได้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ TikTok กับ Instagram ไป follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองนะอย่าหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ไปเว้ย
Okay.